สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปาพามาทำความรู้จักกับต้นไม้รอบๆบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะ สมุนไพรตัวนี้ก็คือเป็นพืชในตระกูลมิ้นท์นะคะ แต่ว่าปลาไม่มั่นใจว่าตัวนี้นะคะเป็นมิ้นท์แยกชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ไม่ใช่มิ้นท์สะระแหน่นะคะ คนละตัวกันนะเพื่อนๆคะ มิ้นท์สะระแหน่นี่เราก็รู้จักกันดีนะคะ นี่ปลูกไว้ใกล้ๆกันนี่ค่ะ นี่สะระแหน่กับมิ้นท์ที่ใช้ทำชานะ คนละตัวกันนะคะ ตัวนี้ มิ้นท์เนี่ยนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ ปลูกในกระถาง แต่เขาจะชอบแบบนี้นะคะ นี่ปลูกในกระถางแล้วก็วางขึ้น ยกขึ้นให้มันสูงเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะห้อยแบบนี้นะคะ นี่เต็มเลยค่ะ ตรงนี้ปลาปลูกเป็นแดดลำไรนะคะ อยู่ใต้ร่มมะม่วงนะคะ เพื่อนค่ะ ก็โดนแดดด้วยนะ เป็นโดนแดดลำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะ พอเห็นดินแห้งเราก็รดน้ำเลยค่ะ แล้วก็คลุมหน้าดินด้วยกับมะพร้าวสับนะคะ แมลงศัตรูพืชก็จะมีนี่ค่ะนี่ อันนี้คือโดนหนอนปลอกหนอนปล้องนะคะ ที่มันเป็นแบบ เหมือนมีปลอกสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ มากินใบนะคะ เมื่อกี้ป้าเพิ่งจะเอาทิ้งไปอ้อมีแมลงแทะใบด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ใบแหว่งๆเนี่ยค่ะ คือแมลงแทะใบนะคะ ตัวนี้นะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการ ปักชำกิ่งนะเพื่อนๆคะ นี่ดูลักษณะกิ่งเขานะคะ เนี่ยข้อๆอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ปักชำนะคะ กิ่งประมาณนี้นะคะ ถ้ากิ่งอ่อนไปก็จะปักชำไม่ติดนะคะ เช่นกิ่งเนี้ยกิ่งอ่อนไปนะคะ ก็จะต้องเป็นกิ่งประมาณนี้นะ เนี่ยสีอมเนี่ย อมน้ำตาลอมเขียวอย่างนี้นะคะและคุณสมบัตินะคะ มาที่คุณสมบัติกันบ้าง มิ้นคุณสมบัติเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นใบเล็กๆอย่างนี้นะ หนึ่งและความหอมของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสารที่ให้ความหอมเขาคือเป็นสารรู้สึกว่าชื่อเมนทอลนะคะ สารนี้จะช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ช่วย ให้ระบบหัวใจทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ที่อ่านมาในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆแล้วก็สามารถกลิ่นของเขาเนี่ยค่ะ เวลาสูดดมเนี่ยสามารถช่วยแก้หวัดลดอาการระคายเคือง ช่วยลดอาการไอได้ด้วยนะคะ ช่วยลดน้ำมูกได้ด้วยเช่นกันนะเพื่อนๆ นอกจากจะช่วยให้สมองผ่อนคลายแล้วนะคะ กลิ่นของเขายังช่วยให้ความจำเราดีขึ้นด้วยนะคะ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นนะคะ ช่วยให้มีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าค่ะและที่สำคัญยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยค่ะ มีสารเบต้าแคโรทีนและยังมีวิตามินซีสูงด้วยเช่นกันนะคะ วิธีการนำใบมิ้นท์มาใช้งานก็สามารถใช้ทั้งใบสดและนำไป ใช้แบบใบแห้งก็ได้นะคะ ที่ใช้มาเอามาใช้ได้ง่ายที่สุดเลยก็คือ ชงชานั่นเองนะคะ ชงชาได้ทั้งสดและแห้งเช่นกันนะคะ ส่วนตัวปลาเองเนี่ยปลาจะเด็ดใบสดๆนี่แหละค่ะ เอาไปแช่น้ำร้อนเลยนะคะ แช่ไว้พักหนึ่งก็มาดื่มหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆคะค่ะ ก็สรรพคุณที่ว่ามานะคะ คือจริงๆมีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ปาก็ นำมาแบ่งปันกันเท่าที่ปาจำได้นะคะ ข้อมูลเนี่ยหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อนๆคะ ค่ะมิ้นเขามีดอกด้วยนะ อันนี้ดอกเล็กๆค่ะ ดอกน่ารักมากเลย นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีเมล็ดด้วยนะเพื่อนๆ เมล็ดเขาจะเป็นสีดำเล็กๆเลยนะคะ เล็กมาก เล็กแบบมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ปาลองเอามาโรยที่โคนต้นเขาแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่เห็นอะไรเลย น่าจะไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ต้นที่เขาขยับที่ต้นที่เขาขึ้นมา เขาก็จะแตกมาจากไอ้ข้อกิ่งของเขาอะค่ะ ข้อตากิ่งอะนะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ การดูแลปลาไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะเราใช้ทานนะคะ ใช้เป็นพืชสมุนไพรใช้มาชงชาทานนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ